รักษานวลสาวนา แต่นางกระใจยำคน ถ้าเจอเด็กบ้าทุกวันนะพี่บอกแล้วนะมันชอบคน เด็กบ้าบ้าทุกวันมันชอบคนมันนำคนให้ลง ไปลงบ่อ ถ้าตัดสีได้ใจเชื่อ ใจง่ายจะเข้าได้ สัตว์ที่ได้ใจชั่วมาเชื่อเขาได้มัน ทำไมเด็กเจ้าเจ้า หรือปล่อยใจง่ายกับบ่าวบ่าวปีหน้า ต้องเชื่อเจ้าเชื่อเจ้า เด็กเจ้าเจ้าเจ้าไม่ดีมันมาย่อ มันก็กองอาชัวมีกลัวไง แต่นึกถึงพ่อแกเป็นหมอพี่ตองนะ อยู่ที่นี่ ผู้เป็นพ่อแกเป็นหมอพี่ตองนะอยู่ที่นี่ สร้างความดีไว้แลกลากพ่อเราดีมากเลย พ่อเราดีมากนะคะ
ครับ กันตรงนี้บ้านนี้ก็มาโจ้ลุงเป่าได้
พ่อเราเป็นหมอนะคะ
ครับผมก็เป็นหมอ
ตอนนี้พี่ทองเป็นหมอด้วย
เป็นหมอแล้วครับ
ก็พี่ทองมาอยู่กับพ่อนานแล้วเนี่ย
ครับ แกเคยพาไปเที่ยวห้างเครื่องยาสมุนไพรตำบลเขา จนกระทั่งว่าผมรู้จักเครื่องยาไปไล่ชนิด เดี๋ยวนี้ผมเป็นหมอขายน้ำมันว่านชื่อดังเลยครับ
พี่ทองนั่นเลยคะตอนนี้เป็นหมอแล้ว
เป็นหมอครับ
ขายอะไรเลยคะตอนนี้
ขายน้ำมันว่านครับ
ดีมากไหมคะ
โอ้ดีครับ
ตำราของใครอะคะ
ของพอตัวนั้นเลยครับ
จะเป็นคนเยอะ เจอน้ำมันปืดมาตีบนึงมาใจว่าก้าลงตะกี้ด้วยตื้อตะกี้กูเหยียดแหม่มจับป่ายว่านว่าไอ้พี่ว่า
ขายดีว่า เราลูกเคยหม้อมต้อง เป็นหม้อกันเหรอ
ลูกเขยใครอะคะ
ลูกเคยหม้อเป่า
อ๋อนี่ทองเป็นลูกเขยหมอเผาอะเนี่ย
ครับ
แต่พ่อเราก็มีลูกสาวคนเดียวเท่านี้นะคะ คนไหนล่ะคะเป็นแฟนของพี่ทองอะนะ
ใหญ่บางทีเลยเหรอเห็นอยู่เลยเหรอ
ทำอยู่ในโต๊ะตบหน่อยไปเด้อ แกแข็งแข็งอย่างนั้นอีบาเด็ก
หมอชายฮัทไม่บ้ามานานแล้วว่า ตอนนี้ <coughs> แม่ตัวจะดำก็จริงอยู่แต่ใบหน้ามีทะเดและ มันเล่กูดู
พี่ทองได้มีมันเสน่ห์ด้วย
ครับ นี่ผมบอกตรงๆไม่ใช่โบนะแต่ว่าผมมีเอาน้อง ป้าวินี่ปนี้ผมเอาตาทีเดียวนี่
โอ้อย่าเลยนะคะน้องกลัวแล้วค่ะเอ้ย
กูโจมควันไปแต่ตามเมืองนี้จะขนาด ยามเกินไปแรงไอ้เจ้าก็ว่า ทำตัวบอกเป็นฤทธิ์คนเติบมั่งดิ อ้วมันนอนนุ่นแมวแล้ว
อันนี้ก็เรียกว่าวัวเกษตรอ่ะ
มันกระเทศขึ้นเพื่อน
ไอ้ซี่ขาวๆที่ขึ้นนี่ก็เรียกว่าป้อมสแตนเลส
ผมจะแตนเลด
ไม่หลอกเว้ย
ไม่หลอกหรือหลอก
บายบาย
อ๋อตอนนี้พี่ทองรักน้องเลยค่ะ
เอ้ยกูเชื่อไอ้ตรงมึงเก่งจริงวะ มันได้มึงทำกับมันเลย
มันโซล่าว่าอ๋อเก่ง แต่ถ้าเราต้องการจะเอาผู้หญิงให้ซึ้งจริงๆต้องใช้มันเบนซิน
เสกไม่ต้องเสก รถกายเปียกเลยชุดอมตายเลย แข็งไม่เลือกก็บ่
ตอนนี้น้ำมันที่ยอดทองขายนั้นมันประเภทที่
รักษาแผลทุกชนิดครับ
รักษาแผลก็ได้
ครับ
แผลอะไรล่ะคะ
ต่ำใจหัวอูครบ จ้างแต้งควายควันทิพลอชนเรือบินชน ก็ซื้อกันมาครับ แล้วก็เดี๋ยว
ที่เขาเล่นคนจะไม่ลาดกูบัจี้ใจ เห็นในตีมันวานก็ไอ้ต้องยังไปไอ้ลูกมายัง หัวมาเราจะชวนมาใช้ตีไปไหมเนี่ย ไปจะกูจะน่าว่าหัวกูรำหัวกูรำเลยไม่เข้ามาละ
กูรำหัวรั่วเลย
กูรำหัวรั่ว
กำไรไว้
อันตอกอะ น้ำมันปืดตีบนี่มาใช้ขวดยานัดใกล้ขวดถึง20
ใช่ใกล้แต่กูบ่ดูรากใกล้
กำลังใจดีก็ไปก็เจิบอยู่เนาะเจิบหม้อ
ใส่เอาเลย
ไม้ก็อีควันนี่
ไม่แต่ควันปลื้มยานี่ดีจริงครับดีจริงๆเลยครับดีมากครับ อันกระดาษว่าเบื่อนพอทำเสร็จแล้วลุงเป้าลองกับผมเลยครับ
อ๋อทดลองยากับพี่ทองเลย
ครับ
ทดลองแบบไหนอะคะ
แกซีนก่อผมคาดช่องตอนเลยตึงได้ว่าผมไปค้างไว้ปลายเน่าครับ ไอ้ตึงตัวอยู่บนเรือน ทีหลังเอาหัวกับคอมาตึงต่อแล้วกลูกมันว่านั้นแล้วให้พืชกับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
พ่อไม่ออก กูเบื่อลุงเป้าเป่าหัวไปกลางไว้ปลายเน่าหมดแดงก็ไปบอกแล้วปัดกันนี่ตาย
ปัดกับแม่มึงกับตัวอยู่บนเรือน ฮอกก็ฮอกไม่เป็น
ลักลูลักปลาพอได้แกงไอ้เหยียดแม่ลักกูเลย
เอาควันเลย
ควันก็
ควันเด่นนึก
ไม่ยัง จะซ่องเจปลานะ เชียงว่าขึ้นไปห้าไหว้หน้าวงไอ้บัวมันหยิกตัดมา ข้องยืนเคว้งอยู่ในปากกล้วยก็นึกว่าจ้างตั้งแต่จริงควันเด่นนึกนี่ เฮ้ เห็นดูปิงมูมาชิ้นหนึ่งป้ามานั่งอมเดียว เกี่ยวจูดเกี่ยวจูด ออกมาต่างว่างนั้นเลย ซึ่งเลย
โยมจึงหรือ
อันว่างนี้ถือวุ่นกระโตกย่นกินแล้ว
เหลือก็ต้องก็ย่นวุ่นบ่ดิ
แควนต้าโคล่ากระโตกย่นหมดแล้วไม่นั่นเกี่ยวไม่ออก
ไม่ก็ตุนโปรเกินจ้ะนี่
ปักลักแดงไว้แล้ว ก็ตุนโปลกไม่แล้ว
ที่ลังบ่หวามปลูกออกจุนจุนนั่นนะ อันตั้งแก่นั่นนะจังไม่กวนนั่นเล่งกลางเลยเลย เดี๋ยวไม่ยำไก่ลบเลยแล้ว เช่นว่าไปเล่นกลางที่ไอ้เชี่ยเด็กที่มือกวักไม่ให้เชี่ย บอกกูว่าปลัดรถ พอเจอรถที่ลังเด็กตีกับสอนจอมกันแล้ว
ใส่ไปแล้วนะ
ก็ต้องโบงเด็กเลย พอต้องตึงไอ้เจ้านมตีมือเลย พี่นี่ไม่รู้เป็นไงน้องไม่ชอบนะคะคนปากพูดมือถึงเนี่ย น่าเกลียดนี่ลุงนี่แก่แล้วฟันก็ไม่มีแล้ว ที่นึกจัดกลางเลย ช้ามาหนก่อนทำใจท้องปลือน้องไม่หวาไหลวะ มาวันนี้ตั้งนิดเดียวทำหนาหยองแหยง
แควนก็เล่าแควนก็เล่า ตัวรามยาดองใหญ่ โอ้ก็รักกันมา น้องได้ติดใจแหวนนั้น
ใจแหวนนะเนี่ย
โอ้ ก็รักกันไหมเขียนจดหมายส่งกัน
แกเมียมจากโบนะไม่มีโร
นี่กูบอกอยู่นี่
ให้เดือนนายแกว่าออกเมียว่าไปตรงเบ็ดไอ้พี่ก็ ป้าเบ็ดไปหลักจอนไว้ที่ต้มจีดนี่ ป้าเนื้อไปเตะที่คลองหน้าต่อม ก็ปอนไปนอนกับแม่ไม้ที่บังกะโลแลวิว
แต่มันจ้างงาน ลบมาว่าชาวเสือปลามาขึงไส้ มาถึงโยนให้เลย ห่างกับเรากันได้ห้ากันได้คิดแรกวะ เมียดีใจเล่มได้ว่าปีก็ว่าปลาแกง เดี๋ยวป้าแจกตัวนี่
มันรู้แล้วไม่รู้
รู้แล้ว
มันรู้
ก็จังหวะวันหลัง น้องไปเจอปลาลาดที่กักตั้งใดเมกาปลาตามว่าน้องอันที่บ้านใกล้ข้องกันแล้ว น้องว่าไม่จ้าพี่นึกมาเจอปลาเรื่อย กำได้รู้กันเบื่ออันเลย เบื่อนี่โต๊ะเหล่าเราโต๊ะเบื่อไม่โต๊ะตบ
กูว่าโต๊ะเบื่อ
โต๊ะตบไม่ดีกว่า แต่เล่นก็แต่วันใจเนาะ อุ้ยรับสักนิดไม่มีได้รับไปยุ่งตีน ล็อกบนนูตีว่าล็อกบนนูตีแต่ไม่รู้ล็อกเลยมันบน ไอ้ตัวเองเงิน แต่ว่าดีปฏิควันมันก็ไปอ่านเคยแหวนลบได้ที่ตอดมัน ใช้อันติดว่างควันมา
พี่ทองคะตอนนี้ที่บ้านเรานี่มีคนป่วยมารักษาอยู่นะคะ
ครับ คนป่วยคนนั้นก็เราไปพบมาแต่ในป่า
ถูกต้องเลยค่ะ
มาเราโลกไ
เขาไม่ได้รู้หรอกนะคะ
ครับ วันนั้นผมลุงเป้าเลยตะกายบอกล่า ถึงเราไปหาเครื่องยาสมุนไพรพอดีไปพบไอ้ตัวนั้นนอนตกตุบตังอยู่ อีตายแล้วนี่ เราชวนกันกาดกันน้ำห้ามกันมาที่บ้านเรา ผมกล้าว่าต้องตายครับ
อ๋อที่พามานั้นเหรอคะ
ครับ
จะกล้าว่าตายแล้วป้ามาทำไรตรง
ป้ามานัดแล้วในกรกเล็กนี่ กูตื้อพอป้ามาถึงเรื่องตายแล้วก็จัดการบอกว่าญาติกู ใช่โลงนัดแล้วในกรกเล็กซ้ำคืน
ไปบอกบ่าว่วงมากันนะ
ว่วงน้อยอ่ะ
ว่วงไหนว่วงตำนานนั่นแหละ ว่วงยาวอัน ช่อยตายแล้วโบหรือคนอย่างแต้งก็อยู่บ่ แต่งอกออกนึง ก็ไม่วิจัยอยู่แล้วก็โตกันมาแต่บ้านเนาะ โดวิจัยรู้ก็แล้วกันช่างไอ้พริกได้มันแม่มูเนี่ยตายไปอะ โอ้ยน่าเห็นดู
ตั้งกันแรง
วันนี้เราไปดูคนป่วยกันดีกว่านะคะก็น่าสงสารเขามาก
ไม่รู้สงสารเลย
เป็นหม้อมาจงจ้านคนใกล้ไอ้จงจ้านก้อยไอ้ตรง
โย่ลอยตายโอ่งเอา
ใช้กันโยล้อมปาที่ว่ากูเลย
เราไม่ชอบคนล่อ
ไม่แน่นะคะบางทีรักษาแกหายแล้วแกอาจจะชวนไปเที่ยวที่บ้านแกบ้าง แกอาจจะเป็นคนที่เจริญนะคะทอง
โอ้ไม่กูปฏิแต่ว่าเพื่อนกูโยต่ำแป้นทำไรชวนกูไปหน้าวงลำทิ้นกูไป แต่ถ้าว่าอย่างเพื่อนโยลาดใช่กักกูไม่ไปเลย ใช่อะกูไม่ไปแล้วที่ลาดนั้นจะไม่กันตา ใช่จะไม่ไปไหนมัดกูอ๋อ
ไหนได้แต่ข่าวอีหมัดมึงอยู่
กลัวอะไรเลยคะตำรวจก็ไม่จับหรอกค่ะถ้าหากเราไม่ผิด
แต่ที่ผมผิดดื้อ
ผิดเรื่องอะไรเลยคะ
วันก่อนผมเมื่อกี้ได้โทรศัพท์เขาแหม
เจ้ากี้ใช้ของเขาใช้
คุณนึกว่าร่วม เจ็บปุ่งกี้ตึงอาร่วมไม่ได้โทรศัพท์ตังอยู่คุณนึกว่าร่วมกูก้าไปตึงหลอกวานเจ้ย ตำรวจจิกจับละ เล่นกันซึมไปละ
ทองหน้าตาดีๆไม่น่าจะโอ้นะคะ
ตึงโง่ก็มีเมียสวยวะ
ใครอะคะเมียทองนั่นน่ะ
ใหญ่เล่งเลย
พี่มาประสบ พบน้อง พี่ชายยอดทอง
นั่งนิ่ง
พี่อยากจะถาม
ผู้หญิง ว่ารักพี่จริงหรือไม่
ถามใครอะคะ
ถามน้องอะ
โอ้รักค่ะ
ต่างหากเจ้ารัก พี่ยอดทอง และพี่ก็ทองผู้กอดทาย
ทางทางทาง
ทาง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  โพกในโพกในโพกนะ กูแทงไปทางอากาศกูเหยียดแหมม
แทงจำปือตึง
กูติดสแตมไปเลย
โอ้ยได้สักนั้น
ก็มาแต่นะคะไปดูที่พ่อค่ะ
ไปเลยครับไปไปไปน้องเดินก่อนเดินก่อนนะครับ
ค่ะ ก็มาแต่นะคะ
น้องเดินช้าๆนะครับ
ค่ะ
เรื่อยตรงนั้นมาเลยจริงๆกูตึงเชฟเนี่ย เฮ้เชฟแต่เช้าๆกูจบเลยว่าทีวีซีแล้ว
ก็พี่ทองค่ะไปหาพ่อพี่นะ นะเพราะอยากรู้ ว่าแน่พี่ทองค่ะไปหาพ่อเพราะอยากรู้ กายหน่อยนูกันรู้ความไม่ตามทวนที่ ชวนพี่ทองไปหน้าปากกายี นานารีไปกราบกรานนะน้อง นาตานบิดา เสียแล้วตานบิดา ปันเพื่อโลกในอาการ ก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับคุณลุง ผมดีใจอ่ะ ที่ ลุงพ่อเผานี่ได้รักษาผมจนอาการดีขึ้นมาก เจ้าบุตรโต มาโยเซเดือนแล้วเจ้าให้พอจะพูดได้วันนี้เลยลูก มีไรแต่นักในใจบอกพอเลยลูก พอดีใจนักรักษามาให้ได้ จะล้านจะให้ปลอดภัยกันลูกพอดีใจนักนะ ดีใจลูก พอนึกว่ามึงไม่รอดแล้วนี่ เพราะเวลาตั้ง4 เดือนเลยลูก แต่กูเดินทางไปในป่าไปหาเครื่องยา ไปพบมึงนอนสลบสลายอยู่ที่จำสติไม่ได้ ก็ได้ป้ามารักษาเนี่ยลูก4 เดือนเลื่อเลยวันนี้นี่เป็นวันที่มึงกูได้ยินเสียงมึงคำแรก มึงพูดได้เลยลูกครับ ผมพูดได้ตั้งนานเลยครับแต่ผมไม่กล้าพูดเอาใจอะลูก ผมกลัว อะไรอะลูก นี่มึงช่วยเล่าประวัติก็มึงให้พอควังที่ลูกว่าใจแต่มึงมาทุกทำลายร่างกายเจ็บอยู่ที่ในป่า ไอ้ที่พอที่ผมจะจำความได้นะครับว่าวันหนึ่งผมเดินทางจากบ้านภูหลวง ผมได้ลาจากพ่อ ลาจากพ่อมึงลูกใช่แล้วครับ พ่อมึงคือใครอะลูก พ่อผมนี่ชื่อว่าหลวงภักดีสมบัติ แล้วใช้เตมาโยในป่าลูกผมได้กราบลาจากพ่อเพื่อมาแต่งงานกับน้องสายทอง ที่แขวงเมืองเชียงใหม่ ผมได้มากับพี่หนูนุ้ยพี่เท่งตลอดไปถึงพี่โถ แต่การที่ผมนอนหลับอยู่ที่ในป่านั้นผมจำสติได้ว่ามีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง มาจับผมพาไปซ้อมแล้วก็ทุบตีจนผมสลบ แล้วเพื่อนเพื่อนมึงอะลูก
ผมคิดว่าพี่หนูนุ้ยพี่แทงพี่โตนั้นจะต้องตายหมดแล้ว โอ้เจ้าปุโตแสดงว่ามึงดวงดีว่าเปื่อนลูกแต่ยังเหลืออยู่คนหนึ่ง มึงเจออะไรอะลูก ผมชื่อพาราดอนครับโอ้พาราดอน ผมเดินทางไปต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้าสาวสายทองที่แขวงเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้ก็คงจะต้องคอยผมนะครับพ่อก็จะต้องคอยฝ่ายเจ้าสาวก็จะต้องคอย เพราะผมมาโดนทำร้ายร่างกายด้วยนะครับเจ้าปุโตนายเอ็นดูเลยลูก เอาเลยลูกถ้าว่ามึงง่ายดีวันไหนแหละกู ให้มึงกลับบ้าน ผมอยากที่จะกลับบ้านเร็วๆนี้ ถ้ามันยังกลับไม่ได้ก็เลยลูก เพราะตอนนี้เจ้านี่อาการมันยังไม่ดีพ่อ ให้ดีกว่านี้เลยครับพ่อให้ปล่อยเลยลูก แต่ตอนนี้เป็นผู้ช่วยหมอก็อีก3 คนไปไหนอะพ่อ ผู้ช่วยหมอไม่ใช่ผู้ช่วยดอกลูกอีป้าวินี่โลของพ่อเอง อ๋อลูกสาวพ่อมันเลยลูก กรณีไอ้ทองไอ้บองล่ามันก็เป็นคนเด็กโครงนี่ มาเดี๋ยวโยบันนั้นแหละ ไอ้บองล่ามันเป็น ไอ้บองล่ามันเป็นหม้อดู ไอ้ตองมันเป็นหม้อวาน ว่างนี้เดี๋ยวใกล้ลูกไก่ ลูกไก่ตายป้าไปดองกันในตีผมต้มมือกับมันใกล้ดีปะก้อง ไปบอกคนว่าลูกพระยานกอินทรี ไม่รู้ตัวได้เปื่อนตีตายนอนนุ่นตีไปนี่กูวะ เต็มอย่างใกล้ได้ไปเดี๋ยวใกล้ตามโรงดูราดูเลย บอกว่าน้ำมันว่านน้ำมันว่านโบเจอกระจัดหรือเจอตั้งเป้ อ๋อเดินครับกูกลับมาแล้วอ๋อมากันแล้วจ้าปุโต <coughs> มานี่นะลูกอีพาวินี่ได้คนป่วยก็เราให้แล้วลูก มาตะโลกมาแลก ไปครับพี่ทอง อ๋อพ่อ นั่นคนป่วยเขาหายแล้วเหรอก็ยกขึ้นหนังเรียบร้อยเลยลูก ก็ให้ดีเลยลูกพูดจ้าปาร์ตี้ได้เรียบร้อยแล้วอ๋อลูกดีใจมากค่ะ ที่คนป่วยก็เราหายอ่ะปันนั้นเลยลูกจัญญาแพทย์คนเรานี่ ธรรมดาว่าการรักษาคนหรือเป็นหมอในการที่เราจะต้องดีใจความสำเร็จของเราคือรักษาผู้ป่วยให้ ก็มันยกขึ้นนั่งได้แล้วพ่อ นั่งได้แล้วลูกแรงได้แล้วหมดใจเลยกูละ มันใช่กันกูไม่พอใจไก่ไปแล้วนายกัน ช่วยกันดีใจเลยลูกไอ้ทองไอ้บองล่าว่าคนป่วยเราให้แล้วดีใจกูไม่สนใจเลือดไป ใจไอ้นายทอง ไม่ต้องใจกู
ใช่ไอ้ทองปั่นเกลือคนกายให้เดี๋ยวมึงไม่ดีใจ
ใจให้กู เปลี่ยนนิ่มล่อว่าแล้วนี่ผมชอบกัน ไอ้เบลอนี่ให้ขึ้นถึงกูเลยเจ้ากูต้องเร่งไปอื่น แสดงว่าไม่ค่อยกูสั้นลงแล้ว ไม่ค่อยกูยอมจะต้องสั้นลงสั้นลง
เกิดอะไรแล้ววะ ไปก้อยแรกหอกเป็นไปด้วยจะมั้งดิ หายโยกกล่าวกับก็บอกหลุยบาเด็ก
ไม่แน่เว้ย มันแล้วแต่บุญพาดวัฒนาเฮ้ยหยุดพูดที่ไหนทองอ่ะ ครับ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  ก้อยแรงกับเรื่องนี้
สบายดีแล้วเหรอคะตอนนี้คนผู้ป่วยอ่ะ
อย่าไปเรียกผู้ป่วยแต่ลูกเรียกว่าพาราดอน
อ๋อแกชื่อพาราดอนเลยคะ
พาราดอนเหรอ
ค่ะ สวัสดีนะคะพี่พาราดอนอ่ะ
สวัสดีน้องหมอ สวัสดีครับผู้ช่วยทองอ่ะอย่ามาแล้วนะจ๊ะ
คือแล้วไอ้ตรง
ใจไม่ดีนี่กูใจดีตัวนี้แรง วิววิวถ้ามันนี่เป็นลมมันนะอ๋อ มึงปลื้มไหม อุบาทกูดิอ๋อ
ก็แลกตีนกันแล้วต้องกับตีนปึ้งมันตีนเป็ดที่ใช้เกลือบูดหรือได้ไปเด้อ ต้องใช้เกลือกวางน้ำมาแดงปลาเขี้ยวปลานั่นแหละ
ช้ำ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 ดวงใจจะรักกับใครมันชื่นใจไปบท จะแต่งกับราชุนีราอะไรก็ จารุณี ไม่ทันถึงปีเธอก็เลิกไปบท
ทำไมไม่แต่งกับอีซ่องแข่งมันเป็นน้องก็สบายไปบท
กูแต่งยศออก ลุงเผากับ ใส่ไหนทอง ห้ามใกล้เอิญเหรอที่เอา แต่มันใกล้หรือกันมันง่ายแล้วอะเห็นดูกูนี่ห้ามใกล้แล้ว นี่ไม่มีกำลังใจทำงานเลยแล้วเนี่ยเหลือโอ้นาน แต่ว่ามันตายแล้ว
ทำไมพี่ทองยังปากเสียแบบนี้ ผู้ป่วยของเราหายแล้วน่าจะดีใจนะคะแล้วทำไมที่พี่ทองแช่งชักหักกระดูกเขาอีก ซ้ำเติมเขาเหรอ
อย่างไร ซูมกาโบใส่เสื้อมาเนาะ กาปลานูอะ เรามัดวัดได้เลย เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่คลอด ลูกเคยทำบุญร่วมชาติ
มิ่นปาก
ไม่ใช่มิ่นปากไม่มิ่นเหล้าด้วยอ๋อ ปากเราไม่มีทางมิ่นเลยเว้ย เพราะเราใจยาปลากระป๋องปุ่มปุยแปลงควันเป็นประจำอ่ะ ปันนี้เนี่ยโลอีป้าไปนี่วันนี้มึงป้าไอ้ป้าดาดอนไปช่วยฮัดเดินดิลูก พาไปแต่จูงลองเดินเลยที่มันเดินจับแล้วไหม ถ้ามันเดินจับชวนขึ้นวันไหนก็ต้องการที่จะส่งมันกลับไปยังบ้านปู่หลวงไม่ลบไปเยี่ยมพ่อมันหรอก ประวัติของมันมันการเดินทางลาจากพ่อมันชื่อว่าหลวงภักดีสมบัติ มันนี่ไปแต่งงานกับเจ้าเจ้าใจทองที่แขวงเมืองเชียงใหม่นะลูก แต่พอดีมาถูกทำลายร่างกายเจ้าก่อนที่ในป่าเพื่อนมันตายหมดลูก
โอ้เพื่อนแกตายหมด
ครับ แต่ตายเห็นมันไม่ตายกันกันนั้น
มึงเดี๋ยวรอดไปไม่เหลือง
เพื่อนแกคือใครเหรอคะ เพื่อนของมันก็เชียงว่า เพื่อนผมคือพี่หนูนุ้ยพี่เท่งตลอดไปถึงพี่โถ เขาตายหมดแล้วครับ เจ็บไหมไม่มึงไม่ตายกัน ผมก็อยากที่จะตายจะได้ก็ดีแต่มันไม่ตายเนี่ย
เขียนจดหมายที่สแตมมันส่งมาถึงพี่ พี่จะบริการความตายให้ถึงที่เลย กูว่าแกในต้องถูกตบตัวเลยใช่
กูไม่สนใจนี่
เพราะอาชีพกูเพื่อนตบมาอาชีพนี่ ตบแต่กูไม่กลัว ไอ้ทองมึงกูแลกตำตาอีบาเลยไม่ใช่ตำตาไม่กูบานานแล้วดิ ไม่สนใจนี่
มึงมันไม่รู้เวลาไม่รู้สถานที่นะต้อง ควรไม่มีมารยาท